ลูกเขยมังกรบทที่ 243 คนส่งอาหาร ผู้จัดการซ่งเป็นเพื่อนของฉันนายว่าฉันไม่มีสิทธิ์งั้นเหรอ จางหงยิ้มเยาะฉันกับซ่งเฟยใส่กางเกงตัวเดียวกันโตมาด้วยกัน จะให้ซ่งเฟยไล่ใครออกสักคนมันง่ายนิดเดียว งั้นผู้จัดการจางก็โทรหาผู้จัดการซ่งเถอะ หวังต้าไห่ยังคงยืนกรานไอ้โง่จางหงคนนี้ถึงตอนนี้แล้วยังไม่รู้ว่าตัวเองได้ล่วงเกินคนที่ไม่ควรล่วงเกินขนาดไหน อย่าว่าแต่ไล่เขาออกเลยมากที่สุดก็ครึ่งชั่วโมงจางหงจะต้องไสหัวออกจากภูเขายู่ฉอวนซานด้วยตัวเอง ได้ฉันจะโทรเดี๋ยวนี้เลย เมื่อจางหงพูดแล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือออกมา โทรหาซ่งเฟยติดแล้ว ซ่งเฟยหวังต้าไห่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยในแผนกนายใช่ไหม จางหงเข้าประเด็นอย่างรวดเร็ว โทรศัพท์ของอีกฝั่งซ่งเฟยเงียบไปพักนึงแล้วตอบว่า ใช่ ฉันต้องการให้เขาไสหัวออกไปตอนนี้ ทำได้ไหม จางหงใบหน้าเย้อหยิ่ง ไม่ได้ อะไรนะ สีหน้าของจางหงแข็งทื่อทำไม บทผิดเหรอ ปกติแล้วซ่งเฟยจะทำตามความต้องการของเขาได้ตลอด ทำไมวันนี้ปฏิเสธเขาอย่างง่ายดาย ไม่สิซ่งเฟยนายหมาย จางหงต้องการถามซ่งเฟยสักสองสามคำ กลับถูกซ่งเฟยตัดบทโดยไม่เห็นใจเลยสักนิด จางหงแผนกเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยไม่ใช่ของตระกูลฉัน อีกอย่างต่อไปไม่ต้องติดต่อฉันนะ ตูดตูด หลังจากพูดจบซ่งเฟยก็ตัดสายโทรศัพท์ไปเป็นที่ชัดเจนว่าต้องการตัดขาดจากจางหง ครั้งนี้จางหงไม่พูดไม่จาแล้ว ถึงเขาจะโง่แค่ไหนก็ควรจะรู้ตัวแล้วว่าเหตุการณ์ไม่ปกติ มิตรภาพ10 ปีกว่าของซ่งเฟยและเขา แต่ตอนนี้คิดจะตัดก็ตัด ตกลงนายทำงานอะไรกันแน่ จู่ๆจางหงก็หันไปจ้องเฉินเฟิง คนส่งอาหาร เฉินเฟิงตอบแบบเฉยๆ เป็นไปไม่ได้ จางหงยืนยันเวลานี้ถ้าเขายังเห็นเฉินเฟิงเป็นแค่คนส่งอาหารแล้วละก็ งั้นสมองของเขาก็ถูกน้ำเข้าแล้ว นายรู้จักประธานเสินของพวกเราจริงๆเหรอ จางหงกลืนน้ำลายและถาม แม้ว่าเขาไม่อยากจะเชื่อแต่มาถึงตอนนี้แล้วสัญญาณทั้งหมดแสดงให้เห็นเฉินเฟิงไม่ได้เสแสร้งอะไรเขาอาจจะรู้จักเสินหงชังจริงๆก็ได้ อีกทั้งหวังต้าไห่กับเฉินเฟิงความสัมพันธ์คงไม่ใช่เพื่อนเก่าแน่ หวังต้าไห่กลัวเฉินเฟิง เฉินเฟิงยิ้มเล็กน้อย เหมือนว่าฉันจะเคยบอกนายแล้วนะ เปรี้ยง ในสมองของจางหงเหมือนถูกฟ้าผ่า ระเบิดเปรี้ยงออกมาทันใดนั้นสีหน้าก็ซีดลงทันที เมื่อกี้เฉินเฟิงโทรศัพท์หาเสินหงชังจริงเหรอ ตายแล้ว ตายแน่ๆแล้ว ท่านเฉินคุณฟังผมพูดก่อนเรื่องนี้เป็นเรื่องเข้าใจผิด เสียงของจางหงสั่นเหมือนเสียงร้องไห้ คนฉลาดแค่ฟังก็รู้เขาในตอนนี้รู้สึกกลัวอย่างมาก ท่าทางการเปลี่ยนแปลงของเขาทำให้หลินหลันเซี่ยเว่ยกัวพี่ฟางทั้งสามคนตกใจ จางหงนายพูดอะไร เข้าใจผิดอะไร พี่ฟางถามด้วยสีหน้าดุดันแค่มองก็รู้ว่าหลินหลันจะต้องควักเงินก้อนใหญ่นี้ เวลานี้จางหงกลับพูดว่าเข้าใจผิด แม่ท่านเฉินเขารู้จักประธานเสิน จางหงเสียงสั่นสำหรับพนักงานที่ยู่ฉอวนซานแล้ว ตำแหน่งของเสินหงชังไม่ต่างจากยมบาล คำพูดหนึ่งคำสามารถฆ่าโทษเป็นหรือตายได้ ตอนนี้เสินหงชังรู้แล้วว่าเขาเอาห้องที่เคยมีคนตายไปขายดังนั้นเสินหงชังไม่ปล่อยเขาไว้แน่ ตอนนี้จางหงทำได้แค่ภาวนาให้ความสัมพันธ์ของเฉินเฟิงกับเสินหงชังลึกซึ้งพอ และหน้าของเฉินเฟิงใหญ่พอที่เสินหงชังจะปล่อยเขาไป เหลวไหล เขาก็แค่คนส่งอาหารคนหนึ่งจะรู้จักประธานเสินได้ยังไง พี่ฟางพูดเยาะเฉินเฟิงจะรู้จักเสินหงชัง ถ้าจะรู้จักเสินหงชังจริงๆหลินหลันยังจะต้องมาซื้อห้องผ่านเขาเหรอ ไปหาเสินหงชังโดยตรงดีกว่าอย่าว่าแต่ลด 30% เลยลด 50% ก็ยังได้เลย ผู้จัดการจางคุณเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไอ้สวะนี่เขาไม่มีทางรู้จักกับประธานเสินของพวกคุณ หลินหลันก็ไม่อยากจะเชื่อเธอรู้สึกว่าจางหงจะต้องเข้าใจอะไรผิดแน่นอน ถ้าหากเฉินเฟิงรู้จักเสินหงชังละก็งั้นเธอก็คงรู้จักกับบินเกตแล้ว จางหงแสยะยิ้มแล้วส่ายหน้าเขาหวังว่าตัวเองจะเข้าใจผิดแต่สัญญาณจากซ่งเฟยนั้นมันชัดเจนมาก มิตรภาพ10 กว่าปีเป็นไปไม่ได้ที่จะตัดก็ตัดได้ดังนั้นซ่งเฟยถึงได้เด็ดเดี่ยวขนาดนั้น ต้องรู้ว่าเขาจะต้องซวยแน่ คนที่ทำอะไรเขาได้ทั่วทั้งยู่ฉอวนซานก็มีแค่เสินหงชังแล้ว ท่านเฉินผอมอ ใจผมโดนน้ำมันหอมมูราดผมมันต้าสุนัขชอบดูถูกคนผมไม่ควรเอาห้องที่เคยมีคนตายมาขายให้คุณ ได้โปรดให้โอกาสผมชดเชยให้คุณนะครับ จางหงพูดแล้วก็คุกเข่าลงกับพื้นขอร้องอย่างทรมาน จางหง คุณพูดอะไรคอนโดเคยมีคนตายอะไรกัน สีหน้าพี่ฟางแข็งทื่อคำรามด้วยความโกรธไอ้สวะนี่คิดไม่ถึงว่าจะสารภาพออกมาเอง คอนโดเคยมีคนตายแล้วจริง สายตาของเซี่ยเว่ยกัวจมลง ทันใดนั้นสีหน้าของหลินหลันก็ซีดลง จางหงเองพูดออกมาขนาดนี้แล้ว เรื่องคอนโดห้องนั้นที่เคยมีคนตาย เกรงว่าน่าจะจริง ไม่จริง หลินหลันคุณอย่าไปฟังเขาพูดห้องดีๆแบบนี้เป็นไปไม่ได้ว่าจะมีเรื่องที่เคยมีคนตายอะไรพวกนี้ พี่ฟางโมโหสุดๆยังคิดจะแก้ต่างกลับพบว่าสายตาที่ทุกคนมองไปทางด้านหลังเธอนั้นเปลี่ยนไป พี่ฟางหันหลังไปดูโดยไม่ตั้งตัว ใบหน้าที่เข้าสู่สายตาของเธอทำให้รูม่านตาของเธอหดตัวทันที เสิน ประธานเสิน พี่ฟางลิ้นติดอ่าง คำพูดก็พูดไม่ค่อยจบประโยค สีหน้าของเสินหงชังมืดดำ ใครบอกคุณว่าห้องนี้ไม่เคยมีคนตาย ประธานเสิน ฉัน พี่ฟางลุกลี้ลุกลน สูญเสียความมั่นใจโดยสิ้นเชิงไม่รู้ว่าจะแก้ต่างกับเสินหงชังยังไง ไสหัวไป เสินหงชังพูดแล้วพร้อมกับตบลงไปบนหน้าของพี่ฟางอย่างแรง ตบจนพี่ฟางล้มลงไปที่พื้น เดินมาตรงหน้าเฉินเฟิงสีหน้าของเสินหงชังตอนนี้ถึงมีรอยยิ้มขึ้นมา ท่านเฉินขอโทษด้วยเรื่องนี้เป็นความผิดพลาดของผมเอง ฮะ จางหงที่คุกเข่าที่พื้นสีหน้าซีดลงอีกครั้งรอยยิ้มเศร้าโศกปรากฏขึ้นที่มุมปาก จริงด้วยที่เฉินเฟิงรู้จักเสินหงชังอีกทั้งเห็นท่าทางของเสินหงชังแล้ว ความสัมพันธ์กับเฉินเฟิงเห็นได้ชัดว่าไม่ได้รู้จักกันธรรมดา ประธานเสินพูดเกินไปแล้วคนไม่รู้ย่อมไม่ผิด เฉินเฟิงยิ้มเล็กน้อย ต่อหน้าคนนอกเสินหงชังตัวเขาเองจะไม่เรียกคุณชายเฉินต่อหน้าหลินหลานและเซี่ยเว่ยกัว จางหง สายตาของเสินหงชังย้ายไปที่จางหง ปังปังปัง จางหงก็เริ่มโขกหัวด้วยน้ำตากลอเบ้า อย่างไม่ลังเลเลยสักนิด ประธานเสินผมผิดไปแล้วผมผิดไปแล้วยกโทษให้ผมเถอะ ยกโทษให้นาย เสินหงชังตะคอก คอนโดที่เคยมีคนตายนายก็กล้าขายยังจะให้ฉันยกโทษให้นายเหรอ ประธานเสินผมผิดไปแล้วใจผมถูกน้ำมันหมูราดผมเห็นเงินก็ตาโต จางหงขอความเมตตาทั้งน้ำหูน้ำตา ตอนนี้เขาสารภาพจนหมดไส้หมดพุงแล้ว ที่จริงตอนแรกเดิมทีเขาไม่ได้คิดเรื่องนี้ด้วยซ้ำ เพราะความอำมหิตของเสินหงชังอยู่ที่นั่น ต่อให้เขายืมความกล้ามาเป็นแสนเขาก็ไม่กล้าแตะความอำมหิตของเสินหงชัง แต่ทนความกดดันจากแม่ยายพี่ฟางไม่ไหว พี่ฟางบอกว่ารู้จักกับผู้นำของสำนักการจัดการที่อยู่อาศัย สามารถออกใบรับรองความเป็นเจ้าของที่อยู่อาศัยแบบลับๆได้ และเรื่องที่ห้อง 508 มีคนตายทั้งเมืองชางโจวก็มีแค่ไม่กี่คนที่รู้ ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วยนะคะ